นักศึกษาหนุ่มจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเดินทางเข้าแจ้งความค่ะให้ดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะจนส่งผลทำให้ประชาชนเดือดร้อน โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่โรงพักหาดใหญ่ค่ะได้มีนายวชิรวิทย์มานะมูนาอายุ สิบแปด ปีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนโรงพักหาดใหญ่ค่ะโดยมีการนำหลักฐานเป็นสำเนาใบเสร็จรับเงินหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่ารักษาพยาบาลและหลักฐานการซื้อหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า มาด้วยหนึ่งชุดโดยระบุว่าให้ดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฐานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายหรือว่าโดยทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองในเรื่องรวบอำนาจไว้เองคนเดียวเพื่อความได้เปรียบทางการเมืองและเพื่อประโยชน์ให้ผู้อื่นในการทำธุรกิจค้าขายหน้ากากอนามัยหรือให้บริการในการฉีดวัคซีนหรือตรวจรักษาในราคาแพงเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด และเข้าลักษณะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ ซึ่งน้องนักศึกษาคนดังกล่าวนะคะบอกว่าการแจ้งความดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะในฐานะผู้รับผิดชอบบริหารจัดการปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายและยังทุจริตต่อหน้าที่เป็นผลมาจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยเพิ่มกว่า เก้าพัน คนต่อวัน ในจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่ได้รับการรักษาป้องกันและก็ถูกปล่อยปละละเลยทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่การป้องกันการติดเชื้อการรักษาการรอคอยจนมีอาการสาหัสและเสียชีวิตคาบ้านพักเป็นจำนวนมากและเป็นต้นเหตุการแพร่ระบาดด้วยซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากการไม่ทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาประชาชนทุกคนฟรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด และในฐานะที่ออกประกาศให้อำนาจของรัฐมนตรีตามกฎหมายนะคะ สามสิบเอ็ด ฉบับมารวมอยู่ที่ตนเองเพียงคนเดียว โดยการปล่อยปละละเลยของพลเอกประยุทธ์ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายคือ หนึ่ง ต้องซื้อหน้ากากอนามัยด้วยตัวเองค่ะ สอง ไม่จัดรถไปรับผู้ป่วยบางรายต้องจ้างรถไปเองและบางคนต้องรอจนเสียชีวิตคาบ้านพักบางคนมีอาการป่วยหนักและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลและ สาม ไม่จัดแพทย์พยาบาลไปดูแลรักษาขณะรอรถไปรับที่บ้าน นอกจากนี้นะคะยังขอให้ตรวจเชื้อหรือว่าขอเข้ารักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่รับตรวจหรือว่าไม่รักษา เมื่อรัฐไม่มีวัคซีนเพียงพอทำให้ต้องไปใช้บริการจากโรงพยาบาลเอกชน และต้องจ่ายค่ารักษาในราคาแพง ซึ่งตนบอกว่าเป็นผู้ได้รับความเสียหายตามที่ต้องซื้อหน้ากากอนามัยด้วยตัวเอง จึงได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีในฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางพนักงานสอบสวนก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ และก็จะนัดสอบปากคำกับน้องนักศึกษาดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ